สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Princess of Love เช่นเดิมนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณค่ะทุกการติดตามการกดไลค์กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดแชร์ Super Thanks การสมัครสมาชิกแล้วก็การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ทางช่องก็คลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลย ในตอนนี้เวลานี้มาดูซิว่าใครกำลังคิดถึงคุณอยู่ ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่ หรือว่าคุณกำลังคิดถึงใครนะคะ เรามาดูกันค่ะ ขอพลังงานของทุกๆคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่ หรือว่าคุณกำลังคิดถึงใคร เรามาดูกันนะคะ ขอพลังงานของทุกๆคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่คะ ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่ ว้าว สักครู่นะคะทุกคน Knight of Swords พลังงานแห่งลมนะคะ ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่ Judgment คนนี้ เดี๋ยวนะ ไม่คิดถึงคุณธรรมดา เป็นคนที่มีเสน่ห์ Queen of Wands ว้าว พลังงานแห่งลมและพลังงานแห่งไฟนะคะ คนนี้มีเสน่ห์ดูเซ็กซี่หรือเท่ เป็นคนที่ดู เหมือนมีความงาม เหมือนมีความมีเสน่ห์ในตัวเองนะ เป็นคนที่ดูแข็งๆ ดูตรงๆ ตรงไปตรงมา ดูมีความใจร้อน ดูมีความอีโก้ ดูมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง ดูผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมาย เป็นคนที่เหมือนคุณอาจจะรู้สึกว่าเป็นเหมือนใครบางคนที่รู้สึกว่ามันดูแตกต่าง ดู perfect ดูเขาคนนี้อยู่ไกลจากคุณมากเลย พลังงานของ คือเขาเป็นพลังแห่งไฟ พลังแห่งลม คนที่ดูโผงผาง ดูกระฉับกระเฉง คล่องแคล่วว่องไวนะคะ คนนี้ทำงานเก่ง มีไฟแห่งการทำงาน คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณและเขามีความเหมือนกัน หรือว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าเขามีพลังเหนือกว่าคุณ เขาอาจจะเกิดวันจันทร์ หรือเป็นพลังงานของใครบางคนที่อยู่ไกลจากคุณ และหรือใครบางท่านใครบางคนที่คุณและเขา มีอะไรที่แบบเก่าๆนะคะ เก่าๆแบบว่า เหมือนรออะไรบางอย่างอยู่ รอที่จะแบบคุยอะไรบางอย่าง รอที่จะเปิดจะเคลียร์ใจอะไรบางอย่าง มันมีอะไรบางอย่างที่ซ่อนอยู่ข้างใน มันมีอะไรบางอย่างที่แบบ ส่องคุณอยู่ดูคุณอยู่ เหมือนปีศาจ <laughs> อะไรอย่างนี้นะคะ เหมือนเขามีเสน่ห์ มีความมีเสน่ห์ดูเซ็กซี่ เพราะว่าคุณดึงดูดอะ คุณดึงดูด คุณมีเสน่ห์ คุณเซ็กซี่ หรือว่าคุณโพสอะไรลงโซเชียลแล้วแบบมีใครสนใจในตัวคุณ มีใครสนใจแล้วแบบ ดูคุณเซ็กซี่ ดูคุณแตกต่าง ดูคุณมีเสน่ห์ ดูคุณน่ามอง แบบแม้ผู้หญิงคนนี้ดูสง่างาม ดูน่าค้นหาอะไรแบบนี้นะคะ คือบางท่านอาจจะมีประเด็นกับใครบางคน หรือว่าคุณรอคอยคำตอบจากใครบางคนอยู่ ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่ ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่ Knight of Cups ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่ ขอพลังงานทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ ว้าว King of Pentacles ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่ Queen of Cups ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่คะ Five of Swords ธาตุน้ำ ธาตุลม ธาตุดิน ธาตุไฟ คนคนนี้แต่งตัวดีนะ มีแต่งตัวดี ลุคไลฟ์สไตล์ที่แต่งตัวทันสมัยแต่งตัวดี ดูมีเอกลักษณ์ มีเสน่ห์ ดู friendly ดูเจ้าชู้ ดูเรียบหรู luxury ในตัวเอง ดูเป็นคนที่มีความธรรมชาติ ดูนิ่งๆ ดูอบอุ่น แล้วก็เป็นคนที่ มีรสนิยม หรือเป็นคนที่จิตใจดี อบอุ่น อ่อนโยน น่ารัก น่าค้นหา ดูมีเสน่ห์ ดูลึกลับ ดูมีความสง่างาม ดูเป็นคนพูดน้อยๆนะคะ หรือเป็นคนที่พูดจาฉะฉาน มีความเป็นคนใจร้อน เป็นตัวของตัวเอง เขาอาจจะดูแข็งๆตรงๆ ดูกับห่วงเนื้อห่วงตัว ดูเก็บตัว ดูมีโลกส่วนตัวของตัวเองนะคะ หรือคนคนนี้มีความสำเร็จในตัวเอง มีหน้าที่การงานการเงินที่ดีนะ ฐานะต่างจากคุณ คุณวุฒิวัยวุฒิฐานะที่ต่างกว่า หรือว่าอายุมากกว่าคุณ10 กว่าปี หรือคนคนนี้ไล่เลี่ยกันกับคุณนั่นเองค่ะ friendly มีเสน่ห์ ผู้คนเข้าหาเยอะ มีสังคม มีหน้าที่การงานความสำเร็จ พ่อม่าย แม่ม่าย Seven of Pentacle แล้วก็ Ten of Pentacles ว้าว คนนี้เขาดูมีหน้าที่การงานการเงินที่ดีนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่ทำธุรกิจหรือว่ามีกิจการธุรกิจเป็นของตัวเอง หรือว่าทำงานระดับผู้นำขึ้นไป หรือเป็นคนที่มี การลงทุนเรื่องของการเงิน การคิดการวางแผน การจัดการเรื่องของการเงิน การคิดวิเคราะห์ หรือเป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวย มีอสังหา มี ที่ดิน มีทรัพย์สินนะคะ หรือว่ามีเงิน ต้องมีเงิน มีอสังหานะคะ อาจจะมั่งคั่งร่ำรวย หรือถ้าไม่มั่งคั่งร่ำรวย คนคนนี้ก็ มีทุกอย่างพร้อมสรรพ มีความเป็นผู้ใหญ่สูง มีเหตุและผล พ่อม่ายแม่ม่ายค่ะ The Emperor The Empress Six of Cups พลังงานบางท่านในที่นี้ใครบางคนที่แบบ เหมือนคุณเจอใครบางคนที่มีเสน่ห์ดูเซ็กซี่ดูฉลาดมากๆเลย Knight of Wands เป็นคนที่เด็ดเดี่ยวกล้าตัดสินใจนะคะ กล้าที่จะแบบ ทำอะไรได้ด้วยตัวเอง หรือว่ากล้าที่จะแบบว่า พึ่งพาตัวเองได้ เดินทางได้ด้วยตัวเอง มีความสุขได้ด้วยตัวเอง เป็นพลังงานของ Soul Contract Soul Connection หรือคุณเจอใครบางคนแล้วที่เป็นเหมือน Soulmate พลังงานบางอย่างที่เป็นกัลยาณมิตรด้วยกัน ที่เข้ามารู้สึกว่ามีความผูกพันซึ่งกันและกันนะคะ Four of Pentacles ใครบางคนเก็บความรู้สึกแอบชอบคุณ ถูกชะตากับคุณด้วยนะคะ อาจจะอายุเด็กกว่าคุณ หรือว่า ดูมีความอ่อนกว่าวัยหรือสมวัยนั่นเอง Six of Cups Knight of Wands คนนี้มีเอกลักษณ์โดดเด่นนะคะ ทั้งมีเสน่ห์ ทั้งดูเซ็กซี่ ทั้งดูเป็นตัวของตัวเอง มากๆ Six of Cups หรือบางท่านได้เจอใครบางคนที่แบบ เคยเดทกันแล้วนะคะ บางท่านเคยเจอกันแล้ว เดทกันแล้ว ทีนี้มาดูว่าใครกำลังคิดถึงคุณ ขอไพ่ใบนี้ก่อนค่ะ ใครกำลังคิดถึงคุณ ใครกำลังคิดถึงคุณ หรือคุณคิดถึงใครอยู่นะ ใครกำลังคิดถึงคุณ Talking Talking more มีใครบางคนที่สนใจในตัวตนของคุณ ชื่นชมในตัวคุณ รอที่จะส่งเมสเสจข้อความหาคุณ คอ โทรหาคุณ พูดคุยกับคุณมากขึ้น อยากรู้จักคุณมากขึ้น อยากเรียนรู้กับคุณให้มากขึ้น Love wow Soul Contract Six of Cups พลังงานหมายเลข 7 คุณต้องเกี่ยวพันกับคนที่เกิด หมายเลขเกี่ยวพันกับพลังงานหมายเลข 5 เลข 6 เลข 7 เลข 10 เลข 9 นะคะทุกคน Love unconditional love ค่ะ รักไม่มีเงื่อนไข บางท่านกำลังได้ตัดสินใจกับอะไรเก่าๆเดิมๆ กับอะไรบางอย่างที่ค้างคานะคะ แล้วก็เหมือนกับว่า โอ้โห engagement ring อย่างที่บอกว่า พลังงานบางอย่างเกิดขึ้น คือเหมือนกับ มันขึ้น judgment ขึ้นก้าวดาบอะไรเก่าๆบางอย่างสำหรับบางท่าน เหมือนคุณจะได้เปิดใจได้ตกลงในความสัมพันธ์ว่าจะหยุดความสัมพันธ์หรือจะไปต่ออะไรยังไงอยู่ที่คุณตัดสินใจนะ เพราะว่าขึ้นดาบขึ้นการสื่อสารการเคลียร์อะไรบางอย่างเก่าๆด้วย ทีนี้จะได้รับการคุยหรือว่าได้ตัดสินใจ เพราะนั้นคุณจงเข้มแข็งนะคะ ถ้าคุณกำลังจะตัดสินใจอะไรอยู่ เพราะนี่คือ love ความรักไม่มีเงื่อนไข แล้วก็ commitment higher commitment คู่ชีวิตของคุณจริงๆที่กำลังจะมาด้วยนะ เพราะว่าคุณเป็นผู้เลือกผู้ตัดสินใจในความรักความสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องเลือกคนที่ใช่ เลือกคู่ที่ใช่ที่ทำให้คุณมีความสุขจริงๆนะคะ และโอ้โห คนที่ คือหลายๆท่านในที่นี้ คุณอาจจะมีใครบางคนที่คุณเจอแล้วอะค่ะ แล้วก็กำลังที่จะเรียนรู้พัฒนาความสัมพันธ์กันเนาะ เพราะว่าเป็นพลังงานไพ่ที่แบบเป็นวิทางที่ดีมากๆ ต้องกำลังเรียนรู้พลังความสัมพันธ์กันแบบลึกซึ้งเพื่อที่ก้าว step ไปสู่การมั่นหมาย หรือว่าการได้พัฒนาความสัมพันธ์ที่ไม่เหมือนเก่าที่ผ่านมา เรียกได้ว่าเป็นรักครั้งสุดท้ายของคุณเลยทีเดียว Emotional block needing time soul connection partnership soul contract life partner เห็นไหมคะ ชิปค่ะทุกคน addition เปิดหัวใจค่ะ เปิดความรู้สึกของคุณ cut down ถึงเวลาที่คุณจะได้เหมือนกับว่า ได้เข้าใจกับพลังงานความรักที่มากกว่า เพราะว่า บางท่านในที่นี้โสด แล้วคุณมาเจอคลิปนี้นะคะ อารมณ์ความรู้สึกมันเหมือนกับยังไม่ได้ปลดล็อกอะไรบางอย่างในตัวเอง เพราะฉะนั้นคุณต้องปลดล็อกพลังงาน เปิดหัวใจ เปิดโอกาสให้คุณได้พบเจอพบรักกับใครบางคนที่มาแบบมาไกลมากๆ แล้วมาทุกอย่างนะที่คุณต้องการ คุณจะได้รับทุกอย่างอย่างที่คุณต้องการมาพร้อมกับการ offer หรือ support เพราะฉะนั้นถ้าคุณกำลังเปิดใจหรือคุยกับใคร หรืออะไรบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นขอให้คุณใจเย็นที่จะเรียนรู้ความสัมพันธ์กันอย่างช้าๆ เพราะว่าเรือมาลำใหญ่ขนาดนี้ไม่ได้มาแบบ แป๊บเดียวที่จะได้แต่งงานแน่นอนต้องใช้เวลานะ เพราะฉะนั้นมันคุ้มค่ากับการรอคอยในสิ่งที่คุณจะได้เจอนะคะ ว้าวค่ะกรี๊ดและถ้าคนโสดนะคะ คุณมาเจอคลิปวิดีโอนี้แสดงว่าพลังงานรักนิรันดร์ รักแบบไม่มีเงื่อนไขของการเชื่อมโยงพลังงานของคุณและเขาที่มีการเชื่อมโยงในด้านจิตวิญญาณของกันและกัน เขารู้สึกถึงใครบางคนที่รอเขาอยู่ เหมือนที่คุณรู้สึกถึงใครบางคนที่คุณรอใครบางคนอยู่นั่นเอง เรื่องของ soul contract soul connection การเชื่อมโยงระหว่างกันและกัน การรอคอยแล้ววันหนึ่งมาเจอกันเป็นเรื่องจริง จากประสบการณ์ส่วนตัว ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในความรัก สวัสดีค่ะ